เป็นไงบ้างครับโกคันนี้สอบถามหน่อยดิ สเต็ปอะไรเนี่ย66ชัก8ชัก14ดูเด็ทุกคนมันขี้โม้อ่ะชัก5นี่ดูเบิ้งชักขาเบิ้งมาเกณฑ์กล้อง เอายืมไปเฮ็ดเป็นเสือสูบเลยป่ะเนี่ยลายป่ะเนี่ยดูดิ เนี่ยดูตีนดูตีนนู่นตีนแบบเตรียมจริงอ่ะ เนี่ยรูปแล้วรูปแล้วเอาเฮ้ย1 2ไป เนี่ย นี่กูว่าแล้วยืดของแท้ ว้าว อ่ะ <laughs> กล้องตำรวจ ถ่ายดิ ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นช่องช้างซิ่งอีกแล้ว วันนี้เราก็จะเดินทางกันไปที่เขื่อนอุบลรัตน์นะจ๊ะ <laughs> แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เรา modify มาแล้วเราเปลี่ยนหัวฉีดแล้วนะครับทุกคน ก็คือเราทำเป็น สเต็ปอะไรวะก็คือตอนนี้เรา modify มาเป็น ข้าง open cam เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราใส่หัวฉีดอยู่ที่280 น้ำมัน E20 นะผมรู้สึกว่าตอนนี้น้ำมันยังหนาอยู่เดี๋ยวเราจะไป <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจูนกับช่างกอ168ช็อปนะครับเดี๋ยวลองรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอารถเราไป remap ไปจูนด้วยมันเดินเบาก็ไม่ค่อยอยู่ด้วย คือตอนแรกอะเราทำมามันเป็น E85 คือมันแบบขี่ได้เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าฟ้าแก้วเลยแต่คือ ตอนนี้ทั้งขอนแก่นนะครับเหลืออยู่แค่2ปั๊มนะเราจะไปภูทับเบิกอะไรมันก็ไปไม่ได้แล้วเขาออกหมดแล้วนะครับทุกคนเราก็เลยต้อง เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนหัวฉีดมาเป็น E20 นะแต่ก่อนเนี่ย160นี่รอบฟาดอย่างเร็วนะทุกคนแบบบิดป๊าดแบบเดียวแป๊บๆอันนี้นี่ต้องแช่หน่อยสัก4 วิ 5 วิอะไรเงี้ย ถึงชนหลักนะครับ แต่ว่าขี่ไหลๆก็ยังได้อยู่ ถ้าแบบรอบต่ำๆแล้วเราพับคันเร่งเลยไม่ไปไม่ได้นะดูนะ เห็นปะตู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 เห็นปะไปไม่ได้เราต้องแบบค่อยๆไล่คันเร่งไปนะครับ เนี่ย เห็นปะเห็นปะเห็นปะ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 104มันใช้เวลาสักนิดนึง มันยังไม่ได้พับคันเร่งนะทุกคนเมื่อกี้นะที่จริงอ่ะมันน่าจะต้องเร็วกว่านี้ ตอนนี้85นี่เร็วกว่านี้ ค่อนข้างที่จะ มากโขอยู่ตอนนี้เดินเบาก็ไม่อยู่นะ ค่อนข้างที่จะหนาไปหน่อย นะครับ โกกล้องก็หาเพื่อนมาหมอบแต่วันนี้ผมขี่2คนนะดิ <laughs> หมดเลย นี่แหละไอตัวนี้แหละตัวเสียมที่ทำให้ผมซื้อฟอร์ซ่าเนี่ยไอโกกล้องนั่นแหละ เราต้องขี่หลายๆคันเร่งนะครับเราอันนี้ไปไม่ได้พับทีเดียวก็ได้อะครับ ไอ้กล้องนี่แหละทุกคนเป็นตัวเสียมให้เราซื้อฟอร์ซ่าพี่เอาเลยพี่ผมได้มีเพื่อนขี่พี่ไปทริปกันพี่นี่แหละเราก็เลยต้องจาร์จสักหน่อย นี่นะหลุมนี้แหละทุกคน ที่เขาแบบ ล้มกันบ่อยๆโอ้ยเหี้ยไม่เปิดชิวไม่ได้ว่ะหัวแม่งสั่น เดี๋ยวมุมกล้องไปซ้ายไปขวาเออ เห็นปะ อันนี้ยังไม่บิดเยอะนะเนี่ยยังบิดได้เองนะทุกคน กอคันเร่งก็จะ160นะตอนนี้ คือแบบ ชิวๆอะครับ เนี่ยกอคันเร่งรอบ 7,800 8,160เนี่ย จุ่มจุ่มจุ่มอ๋อ อะไรเจอ นี่แหละทุกคนขี่แบบนี้แหละแป๊บเดียวภูทับเบิกอ่ะ ผมนั่งขี่ไปกับน้องสองคนวันนั้นอ่ะก็แบบนี้แหละ แต่ในวันนี้รอบต่ำกว่าหน่อยวะ เพราะเฟือง ก็ใครที่เคยไล่ฟอร์ซ่าไล่พวก สายพานเนี่ย big scooter เหรอเขาเรียกอะไรวะพวกสายพานใหญ่นิดนึงอ่ะก็แนะนำผมหน่อยนะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเราไป เจอกันขากลับกับวัยรุ่นทรงเซงเลยแล้วกัน Let's go ไป เดินทางกลับดีกว่านะครับ เราอาจไม่ได้ใส่มากนะทุกคนนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> เอ็มสูตรไหนนี่ เราไปตามโก กล้องก่อนดูเด็กเล่นกัน รถเราตอนนี้ทุกคนเหมือนมันยังใช้คันเร่งเยอะเกินไปนะมันยังแบบ ยังไม่เนียนไม่เฟี้ยวอ่ะต้อง เนี่ยใช้คันเร่งเยอะแล้วมันก็ยังไม่แป๊ดอ่ะทุกคนปกติอ่ะถ้าเราเนี้ยเวลาเราบิดอ่ะมันแป๊ดเลยนะ มันจะดูดกว่านี้อันนี้แบบยังนิ่มๆนุ่มๆนุ่มเกินนะครับ รอไป remap กับช่างกอ เราดูวัยรุ่น53เขาเล่นกันนะเอายังไม่มาปะ ดูสภาพหมอบสองแข่งกับไปกล้องหมอบสองแข่งกับไปกล้อง <laughs> เห็นไหมทุกคนมันจุ่มไม่ได้มันจุ่มไม่ไปเลย หนุ่มเป็นไรนี่ โอ้เกือบหลุดโอ้เกือบหลุด <laughs> บักลาเกือบเสีย อ๋อ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับฟู <laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้วเด้อจ้า สวัสดีครับฟู เย้ ขอให้ก็ไม่เปิดมาของเราไม่เปิดโอ้ รถเรานะทุกคนมันหลายอย่างนะที่มันเป็นแบบนี้คือน้ำมันหนาด้วยแล้วก็เม็ดหนักด้วยเฟืองท้ายหนักด้วยนะครับตอนนี้มันก็เลยแบบ อาการยิ่งออกเยอะ ปาวานทรงเสงปาวานทรงเสง เออ เอาจะนั่งดูหน่อยให้หมอบดูดู <laughs> ปาวานทรงเสงก็มา ของแท้ แล้วแล้วจื้อ <laughs> น่าจะสนุกว่ะเราก็มาถึงผาสระโสดกันแล้ว โอ้เฮียเหนื่อยอ่ะ เอา เป็นไงบ้างครับโกคันนี้สอบถามหน่อยดิสเต็ปอะไรเนี่ย66ชัก8ชัก14ดูเด็ทุกคนมันขี้โม้อ่ะชัก5นี่ดูเบิ้งชักขาเบิ้งประเกณฑ์กล้อง เอายืมไปเฮ็ดเป็นเสือสูบเลยป่ะเนี่ยลายป่ะเนี่ยดูดิ
เมื่อกี้หนาเตอะ
<laughs> มันขี้โม้ทุกคนเอ้ย โหสุดยอด เห็นแล้วแบบคิดถึงคันเก่าไหมโก คิดถึงสมัยก่อนไหมขี่โซนิกตัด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 อ่ะ โอ้โหใครหลอนล่ะครับ แมงไผ่หลอนนะเมื่อกี้นี่กูโดดขึ้นรถเร็วๆอ่ะ ตำรวจมาเหรอ
ไม่ครับเขากลับบ้านกันครับพี่
เขาแหลนไปใส่อ่ะ
น่าเขารอบตัดเพื่อนๆเลยพี่
รอบตัดเวนๆเลยโอเค ไปไปไปกลับบ้านหน่อยปะ
ว่ากันได้
บายบายครับ ก็ใครที่ติดตามตั้งแต่สมัยก่อนๆนานๆก็ขอบคุณด้วยนะครับโอ้โห เนี่ยดูตีนดูตีนนู่นตีนแบบเตรียมจริงอ่ะ เนี่ยรูปแล้วรูปแล้วเอาเฮ้ย1 2ไป เนี่ย นี่กูว่าแล้วยืดของแท้ ว้าว โอ้ โหของแท้ ไม่ธรรมดาว่ะ เสียนนะเนี่ย เสียนนะเนี่ยตัวตึงเหมือนกันนะเนี่ย ตัวจี๊ดนะเนี่ย ผมว่าหนุ่มนี่จะเอาอีกเนี่ย เกินไป เกินไปบางทีอะไรก็เกินไปหนุ่ม เกินไป อ่ะ <laughs> กล้องตำรวจ ถ่ายดิ ไปก่อนนะครับพี่ เฮียเอ้ย เฮียเอ้ยตกใจหมด <laughs> ไอ้เหี้ยเปิดกล้องพอดีตำรวจมากูว่ามันบีบแต่เหี้ยอะไรวะไม่ก็ชี้มาข้างหน้า <laughs> ผมนึกว่าแม่งบีบแต่กวนตีนทุกคน เฮ็ดเป็ดเลย เหี้ย กูตกใจหมด กูนึกว่าอะไรแม่งบีบแป๊ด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 กูก็ดังเฉย ไอ้เหี้ยกล้องก็โทรศัพท์เฉย ไอ้เหี้ยเอ้ยใจหายแวบ ใจหายแวบเลย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างซิ่งด้วยละกัน ก็สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนหัวฉีด มาไล่เป็น E20 แต่ยังไม่ได้ยังหนาอยู่นะครับตอนนี้280 cc ตอนนี้280 cc ยังหนาอยู่เดี๋ยวต้องลดลงอีกสักหน่อยนะครับ270 275อะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะขี่พอดีเนียนๆนะครับทุกคนแต่คือเราจะไม่ลดหรอกหัวฉีด ทีนี้เราจะเอาไป remap เลยนะครับ ก็อีกสักไม่กี่วันเดี๋ยวเจอกันร้านช่างกอ168 ช็อป โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ช้างซิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ